มาครับผมสวัสดีคุณผู้ชมนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel PPS Studio ครับ <Construction. S 1> อยู่ด้วยกันกับผมในเกม r e a d Alert Online คร <Building. S 1> ับแมปโอ,อแบบสี่คนนะโอซีโอซ4อีซอยอีซอยโอซี โอ้ยนี่อไเอามาทำไอมมาทำไมครับรนแร่นี่ครับขึ้นฐานรถถังนี่ครับฐานไฟขึ้นมาก่อนมีคนไปยึดปั๊มหรอ ดาวเทียมม e เวียนกำเปิดปุ๊บมาใส่กันเลยปิดดีกว่าครับเดี๋ยวมาทะเลาะกันอีก โซเวียตสามทีมพนมิดหนึ่งทีมผมได้เป็นอะไรนะโอ้คิวบาลงรถถังอีกสักอันเงินเยอะแล้วลงรถถังอันหนึ่งแล้วก็ไปแทรบมาครับคี่ล้อรอ่โอ้ ขี ready. Construction complete. ่รอบมาครับคุณผู้ชมเอ่อปั๊มน้ำมันมาเพิ่มเซ่ปั๊มน้ำมันวางตรงนี้แล้วกัน โอ้ยไอ้บ้านี่คนตีละคนตีละใครวะไอ้นี่ใช่ไหมเ All เ,เดี๋ยวรู้เรื่องเดี๋ยวกันมาเอาเอาไอ,อ้นี่มา <Unit ready. S 2> นั่นแหละเพื่อนถล่มมัน

รอบนี้รอดอยู่ไหมรอบนี้เองมาสิครับไอ้นี่คือเป้าหมายผมนะโอ้โโอ้โอ้ว้าว คุณพี่ช่วยหลบทางไปได้ไหมคุณพี่ช่วยหลบทางไปได้ไหมอ่ะนั่งตรงนั้นมันยิงผมอ่ะคุณพี่หลบทางไปคุณพี่ ผมนั่งยิงผมเล่นอยู่ได้ยังไงอ่ะพี่ต้องเกรงใจผมบ้างนะถัานไฟมาครับถัานไฟถัานไฟ,นไฟผมจะถือว่าคุณพี่ไม่ได้ตั้งใจยิงผมก็แล้วกันเมื่อกี้อุ้ยได้พันธม,มิตรวะ่ะ เฮ้ยไอหมอนีก็ได้พันธมิตรว่ะมีกล่องอยู่ในเราไปเอาไม่ได้แล้วอ่ะโรงงานมา haus Expansion Unit. Right. Airship ready. Oh, don't ring, do Construction complete. Ready for deposit. Transport 5. Unit promoted. Ooh. Order. Trending order. Trending oh system operational. Air speed to maximum. Fire and quick transport. Get the kids closer. us. Ooh. Săn lồm mang hay lệ đây Building <laughs> Unit ready Ma nè Chuyện nắc rồi à, mấy kia Chuyện nắc hả à. Chuyện nắc hả à. Chuyện nắc hả à. Chuyện nắc hả Cậu mấy chặt này quá Khoa Không có chặt này quá Cậu mấy chặt này quá ไปจะเวชชีวิตสักไหนดันยอมซะได้ไม่มันเลย โอ้โหทีรอบเข้าถึงบ้านแล้วนะเพื่อนแตกนะเพื่อนมันจะสอยไม่ทันเล้วนะ้า หุบทันไหมเพื่อนอ้าวหุบไม่ทันด้วยเพื่อนไม่ทันถึงปั๊มก่อนอเออนี้ก่อนเอาไปตัดกับมันหน้าบ้าน มาครับเขาไปเก็บฐานแม่มาเพื่อเก็บฐานแม่โดยเฉพาะเก็บฐานแม่โดยเฉพาะเก็บฐานแล้วถังมันตอลมา มม <laughs> ผมไม่ได้ตั้งใจผมไม่ไ <laughs> ด้ตั้งใจจะทำร้ายคุณมันเป็นอูบัตนิเหตุยิงปืนม,มันลั่นลั <laughs> ่นสมดบ้านเลย <laughs> หัวแลว้ว <laughs> หัวลอดเลย <laughs> ผมละท้อ,อจริง <laughs> เล่นอะไรอย่างนี้ หมอหนี่มีอะไรบ้างวะตรงไหนเราต้องใช้ช็อปเปอร์อ้าวมีคนอ,ออกเว้ยไม่ออกไม่ออกเออ

ขี่รอบหรอกเพื่อนคอยเราก็นั่งอีกอะ Unit ready. Alright. Unit lost. Alright. Unit promoted. Uh -huh. ah. Building. Unit ready. Unit promoted. Construction complete. Unit ready. Wallone. Wallone. New construction options. New rally point established. Castle. Soviet power supreme. Soviet Unit ready. Unit, ready. Unit promoted. I'm Unit promoted. Unit What is the mission? Making track. <laughs> Building the Unit Soviet ready. Empire.

ข้างหลังเลยมาครับมาครับเจ้าหัวโลนฮะเ ไมมาแล้วน้องพลังงานนิวเคลียร์อาวอาอาวอ,อ,อย่าออกงี้เด้ออย่าออกอย่างงี้เด้อ,อมาเลยเอาเลยเหรอ เอาเลยก็มาเลยเอาเลยเอาเลยเอมเหนียวไปดิเหนียวหัวโลนอะหัวโลนอะ อุโนอุโอนโอ้ทำไมมันวิ่งเร็วอย่างวะแหลกจังวะใครทำอะไรวะโ้ย อเชี่ย,ยนี่อ้อมหลังบ้านกูไม่ยิงโหช่ไหมพอเทสตามบ้างมั้ย Unit ready. Cancel. Unit lost. Unit ready. Construction complete. United. Uh, unit, unit, unit lost. Construction complete. Building. Solid. Binduri me like. Construction complete. Okay. Construction complete. Unit ready. Unit ready.

มาไอแสบเก่งนักอ่ะเมื่อกี้แหมกำลังชุนละมุนอยู่มันร้อยหลังครเก่งนักใช่ป่ะมาเลยมาเลยไอแสบ Construction Complete, unit Construction complete.. Unit Lost Unit Promoted Deploy Cannot here โกโกเยอกเย้ยมาประับเลตอเลสแบบสี่ต่อสี่เอ้ยแบบสี่คนสี่ต่อสี่วะโอ้ผิด เจ้าเจ้าได้เปิดแมปเลยนี่กันหน้าบ้านไว้ก่อนแบบสี่คนนี่อัดพอสมงควรนะ

Unit ready. Construction complete. Unit ready. Building. New construction options. Unit ready. Unit ready. Construction complete. Construction complete. Building. Building. มา t นาชดช่ s <S ช s <S วยได้ระดับหนเนยยกเพินเลยนะยูริโค oh, คนนี้น่าจะเทพยูริมากครับผมดูทรงลวโอ้โหแม่ น่าจะเทพยู่นเลยแหะบิลดงยิบบนิตพรีย hmm, ้งยูนิตรีพอยดบีพรีบอยด์บยูนีด้งยูนิตพรีลดยูนิตพรีดีพรีบอรีบอยลดยูนิตนิตพรีพรยดด้นิ Reporting. Unit ready. ready We've, We've got the big guns Building Unit ready, ready. It's Select target Construction, Construction. Oh, complete yeah. Yeah. Building unit. unit lost it's it's Unit ready Construction complete Cannot deploy here Building Construction complete Building Unit ready. Construction complete. Air beat to maximum. War is that? Unit ready. These shopsters checking his spine. Ready. Building. Unit speed upgraded. Unit lost. Oh! Construction. i a look for Unit ready.

ไปเลยเป็นยูรี่เหรอยูรี่แวเจ๋งเหรอเฮ้ยโอ้ยโอ้ยรอดไหมแมมาข้างกูเลยนะ unit lost construction mm. complete unit lost our base is under attack unit lost unit ready unit promoted. Mm. unit ready unit promoted. Mm. Unit, mm. unit ready let's take over the unit lost Unit ready. Unit lost. Unit promoted. Our base is under attack. Unit lost. Unit promoted. Building. Our base is under attack. Unit promoted. Unit ready. We've the big Ready for the big guns. Unit ready. Unit lost. Unit ready. Unit promoted. Unit lost. Unit promoted. Unit, promoted. Unit ready. Give them some pepper. Unit lost. Building. Unit ready. Unit lost. Unit ready. Unit lost. Unit ready. Unit promoted. Unit promoted. Hey, ready. For transport. Player. Play. Play. Unit promoted. Unit ready. Unit ready. Unit ready. Unit lost. Unit lost. unit promoted unit ready unit promoted insufficient funds unit promoted unit lost our unit free and clip unit free and clip ETF unit lost unit ready unit promoted unit lost ETF โชคดีถ้างเงินไม่สะดุดเลยโอ้ถานรถถังโดนอะไรเนี่ยเอ้ยถานน้ำมันโดนอะไรเนี่ยบึ้มไปเดะเรียบร้อยครับผม